ให้กวดนี้ดี กวดใส อวยพรเจ้าเทือสุดท้ายผ่านทางออนไลน์ให้เจ้าสุขี นั่งเบิ่งไลฟ์ส
สวัสดีและสวัสดี
ดทั้งน้ำตาหย
สาย 4 ไฮโลไฮเทค
ด
วันนี้จะมารีวิว
กดเข้าคอมเมนต์แสดงความยินดี
ไพ่ตัวใหม่ล่าสุด คือไพ่อะไรครับสุดไฮเทคคือไพ่
ให้เจ้ากับเขาอยู่แดนมี
สแกนนะครับ
อยู่ดีมีแหง
มาดูกันครับสั่งตัดกินเลยนะครับไพ่นี่ครับ
เด้ อลา
ไพ่เขาเรียกว่าไพ่สแกนครับ
ให้ขวดนี้
ตัวใหม่ล่าสุดนะครับมาใหม่นะ
ดี
ครับมาจากต่างประเทศ
ขวดใส
เข้าครับ
อวยพรเจ้าเทือสุดท้าย
สำหรับเล่นกับออนไลน์ก็ได้
ผ่านทางออนไลน์
ไม่ใช่ออนไลน์ก็ดีครับได้ทั้งสองอย่างครับ
ให้เจ้า สุขี
ถ้าเล่นออนไลน์นี่โคตรดีเลยครับไพ่ตัวนี้ครับ
นั่งเบิ่งไลฟ์สดทั้งน้ำตาหย
กินอย่างเดียวครับสั่งตัดกินอย่างเดียวครับ
ด กดเข้าคอมเมนต์แสดงความยินดี
นี่เราทำป๊อกเด้งไว้นะครับ5ขาครับ
ให้เจ้ากับเขาอยู่แดนมี
ดูนะครับ มาดูกันครับ
อยู่ดีมีแหง
มาดูกันว่าเครื่องมันจะสั่งตัดกี่ใบครับ ไปที่เปิดแรกครับ เปิดแรกมันจะสั่งตัดอะไรครับ
ฝากชีวิตและดวงวิญญาณกับคำสาบานของอ้ายมื้อนี้
มันจะสั่งตัด 4ใบนะครับช่างออก4 ใบนะครับ
บอกว่าฮัก เจ้า อีหลีจน
4นะครับนี่นะ1 2 ไพ่5ขานะครับ5ของเรานะครับนี่ครับดูนะครับ
เบิดใจ โตอ้ายเป็นแค่เศษดินอยู่ใต้ส้นตีนเฮ็ดหยังบ่ได้
5ป๊อก9นะครับ ป๊อก9 นะครับ
เพลงนี้แห่งถือคิงหลายฝากไป
มา ดูเปิดที่ 2ครับเปิดที่ 2ครับ
กับสายลม
ครับไพ่นี้สำหรับ มีหน้าม้าตัดก็ต้องมีหน้าม้าตัดนะครับ
เจ็บซ้ำใดเมื่อถึกใจเจ้าป่า
หน้าตัดมีหน้าม้าตัดนี่ดีนะครับคนหนึ่งครับ ไพ่ครับ มันเล่นได้ทั้งป๊อกเด้ง9ก
นั่งีให้สัมมา
ดัมมี่นะครับ
คอยท่าแต่ดวง
ตีไก่ ไพ่ 9กิน10ก็กินได้นะครับ
เคิ ง
มาดูครับ
เฮาเลิกกันแล้วอีหลีบ่ยามคิดพ้อได้แต่ซ้อมเบิ่ง
อ้าว มันสั่งตัด 1ใบนะครับ
นั่งให้
มาดูนะครับนี่ครับไพ่เรา
ให้ดวงที่เกิงคอยซับน้ำตา
ขาที่ 5นะครับนี่ครับ ของเราครับ ป๊อก8นะครับ มันจะคำนวณไว้เลยนะครับไพ่ คือมันจะคำนวณนี่เลยครับว่าเราจะได้กี่ขากี่ขาแต่ต่ำสุดคือ7แต้มนะครับ7บ้าง8บ้าง9บ้างครับกินทั่วกันไปครับแต่ละเปิดครับ มาดูอีกเปิดนะครับ เราสับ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 ไปนะครับมาวางไพ่เขาตัดเอาจะตัด1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งตัดให้มันพังไปเลยครับ ตั
ฝากชีวิตและดวงวิญญาณกับคำสาบานของอ้ายมื้อนี้
ด4 ที 5ที 10ทีได้หมดเลยครับไพ่ครับ ตัดนะครับมาตัดแล้วก็วางปั๊บไพ่ไอ้เครื่องก็จะส่งมาครับ
บอกว่าฮักเจ้า
เครื่องนี้มันส่งมาให้ช่างออก 2ใบครับ
อีหลีจน
ดูนะครับ
เบิดใจ
2ใบครับนี่ครับ 1 2 3 4 นี่คือของเรานะครับขาที่ 5 ครับขาเจ้ามือครับ
โตอ้ายเป็นแค่เศษดิน อยู่ใต้ส้นตีนเฮ็ดหยังบ่ได้
6แต้มครับ
เพลงนี้แห่งถือคิงหลายฝากไป
6แต้มก็จะกิน1ขา 2 ขา3 ขากิน3ขาชน1ขาครับ
กับสายลม
มาดูกันอีกนะครับ มาดูอีกสักทีนะครับไพ่ครับ
เจ็
เครื่องมันส่งมา 2 ใบนะครับ
บซ้ำใดเมื่อถึกใจ
ให้ฉางออก 2ใบครับ
เจ้าป่า
2ใบครับนี่ครับฉางออก2 ใบครับ
นั่ง ให้สัมมา คอยท่าแต่ดวงอีเคย
นี่นะครับไพ่ของเราครับ
เฮาเลิกกันแล
7แต้มนะค้รับ
วอีหลีพอ
7แต้มมันก็จะกิน 1 2 3ขานี้เราจ่ายเราเสียนะครับ
ยามคือพ่อได้แต่ซ้อม
มันก็จะมีกินบ้างเสียบ้างแต่ 4ขาเราต้องมีกิน 3เสีย1 บางทีเรากินหมดเลยครับ
นั่งให้ ดวงอีเคิงคอยซับน้ำตา
มันจะอ่านให้เราอย่างนี้ถ้ามันจะป๊อกตลอดมันก็ไม่ได้ครับ
เฮาเลิกกันแล้วอีหลีพอ
เพราะว่าเราต้อง มันต้องถัวได้ไถกันไปครับไพ่ครับ
ยามคือพ่อได้แต่เหลียวเบิ่ง
มาดูอีกรอบครับ
นั่งเฝ้าให้ดวงอีเคิงคอยซับน
นะครับไพ่ครับมา
้ำตา
ปั๊บ วางลงไปนะครับมา นี่นะครับ เครื่องก็ส่งมาให้ตัด2ใบนะครับ2ใบครับเราก็ตัดออก2ใบนะครับนี่ให้หน้าม้าตัดออก2ใบนะครับนี่ครับ
เจ็บซ้ำใดเมื่อถึกใจเจ้าป่า
ก็ 1 2 3 4นี่ขาของเรานะครับนี่ครับ ดูนะครับ
นั่งให้สัมมา คอยท่าแต่ดวงอีเคย
นี่ครับของเราป๊อก 8 2 เด้งนะครับป๊อก8 2เด้งนะครับ ป๊อก8 2 เด้งนะครับ
เฮาเลิกกันแล้วอีหลีพอ
ป๊อก 8 2เด้งครับสำหรับไพ่
ยามคือพ่อได้แต่ซ้อมเบิ่งนั่งให้
สแกนนี่ครับ เราก็มีเครื่อง ให้1เครื่องแล้วก็แถมิ
ดวงอีเค งคอยซับน
ไพ่ไป2สำรับนะครับ นี่ครับไพ่เราแถมไพ่ไป2สำรับนะครับไพ่ครับ
้ำตา
มันก็จะมีเครื่องมันก็จะมีเป็น รุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นใช้เป็น iPhone นะครับ iPhone 12 นะครับ มันจะมีเครื่องนี้นะครับ พร้อมกับไพ่นะครับสองสำรับนะครับ ถ้าต้องการเล่นหรือว่าอยากได้ไปเล่นก็ติดต่อมานะครับ สาย 4 ไฮโลไฮเทค เบอร์โทรศัพท์ก็ 09494